สวัสดีค่ะวันนี้เรากินไข่ค่ะไข่ดาวทำไข่ดาวสามฟองแล้วก็เรามีไข่นี้ด้วยเขาเรียกว่าไข่อะไรอะ แล้วเราก็กินกับ นี่ค่ะ ผักกะหล่ำปลีต้มนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะปอกให้ดูนะ เรียกไข่นึ่งเหรอ ไข่ ไข่อะไรอะ ไข่ปิ้ง ใช่เขาเรียกไข่ปิ้ง เรียกไข่ปิ้ง อืม อร่อยไม่ต้องน้ำจิ้มเลย ไม่ต้องน้ำใส่น้ำจิ้มนะ แล้วก็หลำปลี
Mãe, mãe, pelo amor de Deus,
แล้วก็ไข่ดาว อืม วันนี้เรากินแบบไม่มี คาร์โบไฮเดรตลองกินดูซิจะเป็นไง ไข่ดาว ไข่ปิ้ง อืม อืม ไม่ต้องทำน้ำจิ้ม ไข่ดาว ผักกะหล่ำปลี สุกแล้ว ไข่ปิ้ง อืม อร่อยเด้อ ไข่ดาวเราแค่ใส่พริกไทยแล้วก็น้ำปลา กะหล่ำปี ยังร้อนๆอยู่เลย ใครเคยทำกินแบบเราบ้าง คอมเมนต์มาเด้อเราแบบ ไม่ใช่ประหยัดหรอก ลดน้ำหนัก แล้วลดแป้งลงบ้างอ่ะ เดี๋ยวน้ำตาลเยอะไม่ดี เราก็กินแค่นี้ก่อนเนาะ เผื่อมันดีต่อสุขภาพบ้าง ลดการกินแป้งลง ที่จริงอยากกินข้าวเหนียวมากแต่ว่า ลดลด อดอด โอเคแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า